วันนี้พามาชมวัดที่แกะสลักด้วยไม้สักทั้งโบสถ์เลยนะ วัดศรีชุม อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ ผมขึ้นมาตอนที่กำลังสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ณวันนี้ขึ้นมานี่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ได้เป็นบุญตาและบุญกุศลที่ท่านได้รับชมเนี่ย อันนี้แกะทั้งโบสถ์ทั้งหลังเลยนะฮะ เป็นไม้สักเลยไม้สักทอง ก็คิดว่าสร้างใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะหลายปี เนี่ยพระทุกองค์แกะด้วยไม้สักทั้งหมดเลยเนี่ย ก็ฝาก ให้ท่านที่ได้รับชมเพื่อนฝูงมิตรสหายพี่น้อง และผู้ที่มีพระคุณ ได้รับชมที่บ้าน ในวิดีโอนี้ ด้วยความงดงามของ พระพุทธองค์พระพุทธรูปทุกองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ และสถิตณสถานที่แห่งนี้ให้คุ้มครองพวกเราทุกคนที่ได้รับชม ให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บภายในทั้งสิ้นตลอดปีใหม่นี้ กราบขอบพระคุณมากครับ